พี่น้องสองจูมครับผมบานนี่ฮะ
บางหันพอบานเนาะ
สีชมพูครับผม อีกดอกครับผม
ว้าว
ดอกนี้ก็สวยครับผม สามคนเสา โอ้ยพี่น้องดอกนี้ ที่เฮ็ดตูบหมูเลย ครับพี่น้องหมูนี่หาดอกครับผม ทั้งพี่อีก
ว้าว
สองดอก งามแห่งแม่แซม
สวยใช่ละ
อ่ะเก็บสองดอกนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงปานาเบิร์สุขูสุขคนครับสวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผมมาพบกันบ่าวคอนเป็นแซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 จ้า
วันนี้พาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันบังเด้อครับวันนี้ว่าบ่าวคอนแม่แซมสิโศกสมานมาได้ครับผมมาปีนภูปีนเขาครับมาภูจองเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ในเขตตำบลไหคาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ ไปกันเลยครับผม
ไปเลยจ้า
ไปลุ้นแมวแซมมึงเด้อครับวันนี้ว่าสิโศกสิมานไปได้ครับผม เอาแม่แซมว่าพอแล้วครับผม เฮ็ดจังแม่แซม
ละโงกบานสองดอก
ละโงกบานเห็นปะ โอ้ ว่าจะขึ้นมากก็เจอกันแล้วเนาะแม่แซมเนาะ
แม่แซมได้มาดอกหนึง
โอ้
หอม เก็บได้มาตะลุม
ได้ของ อ้าวบานเก้าบานมานี่ อุ้ยปนเลยแม่แซมเอ้ย
แซ่บเนาะ
ช่วงเฮ็ดหายากครับผมเฮ็ดหายาก โอ้ขาวเมื่อวานนี้สิจูมเนาะ
จ้ะ
ไปครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันอีก พี่น้องสองจูมครับผมบานนี่ฮะ
บางหันพอบานเนาะ
แม่นครับผม
วันนี้พอจูมแล้ว งามแฮะ
โอ้ย แดงๆสวยๆครับ สีส้ม
ดอกเดียว
โอ้ยพี่น้องบานเบิดเลยครับผม
สบานครับ
เมื่อวานนี่พอดีเลยเนาะ
เนาะ บานก็เอาบานละ บานก็สวยอยู่
อ๋อเมื่อวานสิ จูมพอดีเลย โอ้ย เห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งข้าวดงครับผม บานแล้ว
บานแล้วเนาะ
ยังสวยยังสวย สีชมพูครับผม ดอกหนึงครับผม ว้าสิแตกลายขามแล้วไม่ได้
เริ่มแตกแล้วบ่เนาะ
ฝนปลาฝนแตกแล้ว นางเอกอีกแล้วครับผม ดอกหนึ่งท่านครับผม
นางเอกของเรา
เห็ดจุปุเลย บ่ได้ขึ้นมามื้อหนึ่งเนาะ
สวยมากมากเลย
ใหญ่เร็วเติบอยู่
จ้า
อีกดอกครับผม
ว้าว ดอกนี้
งุมเห็ดตุ่มหมูเลย ดอกดึง สีชมพูอีกแล้วครับผม
ว้าว ก็สวยแท้นี่ดอกหน่อยกันเนาะ
ไปลุ้นน้ำกันอีกครับผม ดอกนี้ก็สวยครับผม
สวยอีก
เห็ดระโงกครับพี่น้อง ดอกนี้สงสัยจอเห็ดเนาะ
จอบ่
ลิงจอจริงๆล่ะอะ ได้บ่ ห้องแซวเลยเนาะของหัน
แม่น
เจ้าจอ หมู่นี่หมู่ใหญ่ได้เป็นร้อยมัน สามคนเสา ลุ้นน้ำกันไปอีกครับผม โอ้ยบ่เห็น เปิดไปต้อง <laughs> ไปต้องออกก็เห็น โอ้ย พี่น้องดอกนี่ ที่เห็ดตูบหมูเลยแต่ไม่เทียม
ใหญ่เนาะ
แม่น ผึ้งข้าวดงครับผม จอหักไปครึ่งหนึ่ง
แม่นนี่ดิ
ดอกกำลังเฮ็ดกระเปาะ สองดอกงามๆเลยครับผม ครับพี่น้องหมู่นี่หาดอกครับผม ทั้งพี่อีก
ว้าว
สองดอกงามแฮงแม่แซม
สวยใช่ละ
อ่ะเก็บสองดอกนี่ก่อน
สีเพิ่นเนาะ
แม่นอุ้ย ดอกที่หกตัวนี้
ใช่ละ
นี่ดิ
อ๋อ
ทั้งพี่อีกสาม ได้ปะ
ได้แต่ดอก
ดอกหนึ่งข้างนี้ไม่แซม ดอกที่เจ็ด เห็ดผึ้งข้าวแนมง่ายครับผม เพราะดอกมันเป็นสี
หลังแตก
หลังแตก เห็ดระโงกครับผม สีส้มคือเก่า
แม่น
สีส้ม พี่แม่แซม
ใช่ ดอกนี้บานละ
โอ้ขาใหญ่เด้ น่า สองดอกครับพี่แซม นางเอกสองดอก
เรียงกันเลยติ
ดอกน้อยทั้งพี่ นี่ ใส่ตะเกาะ ผึ้งข้าวโด ครับพี่น้องเห็ดระโงก ไม้ทับเพิ่นขึ้นบ่ได้แม่แซม
โอ้ยเนาะ
มึงเอาได้บ่บ่าวคอนว่าได้อยู่นะ
เอาได้อยู่
โอ้ยเราจะขึ้นได้เนาะ จูงใหญ่คักแฮง โอ้ อุ้ย โอ้
ยังงามอยู่เด้
เพิ่นขึ้นบ่ได้เนาะ ไม้เต็งเพิ่นป๊าด <laughs> เป้า โอ้ย สามดอกนี่เอ้าตัวนี้เปื่อย
เปื่อยแล้วได้สองดอก
นี่เด้ดอกนี้แม่แซม ได้บ่เออได้อยู่ เต็มมือเลย เห็ดผึ้งข้าวอีกแล้ว ครับผมแม่แซมมืออื่นครับ พออีกดอกนึงเห็นปะสีชมพูครับผม บรรยากาศดีดีครับพี่น้องลมหนาวเย็นจ่อยๆ ไปแม่แซม โอ้ ถ้าบ่หูห่มนี่ก็บ่เห็นแน่เนาะ
ดอกงามแฮง
ไปลุ้นน้องกันดีครับ แตกหลังแตกเบิดนม น้องดำครับผม ดอกนี้บ่าวคอนเก็บเองครับผม แจกกันไปหากับแม่แซมอีกครับ บ่าวคอนเห็นอีกดอกแล้วครับผม ครับผมโอ้ย แตกคือขนาดเนาะ แตกสวยแห่งว่ามันดอกใหม่ ดอกเดียวอีกแล้ว เห็ดผึ้งขาลายครับผม บ่าวคอนเก็บเองอีก ขาลายก็แตกคือกันครับ เห็ดผึ้งข้าว หลังแตกทุกดอกก็เนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
โอ้ย ลิปสติก หลอดจ้องแฮง
จ้องกระตะเปาะๆ
แม่นบ่ ไต่มือแม่แซมแดง
ใส่อะ เดี๋ยว
อะ เห็นแต่แดงๆ บ่แม่น
แม่นอยู่
ใส่ตะกร้ากันครับผม
<laughs> เห็ด
เห็ดหน้าขาวครับผม จุ่มๆ เลยเนาะ
จ้ะ
แกงนี่แซ่บครับพี่น้อง
สวยคือกัน
ครับผม
ข้าวก็ขาวเลย
ทั้งพี่ เห็ดน้ำหมอก เห็ดหน้าขาวน้ำหมอก แล้วพุ่นอีก อีกดอกหนึ่งไม่ใช่ จุ่มๆ เลย จุ่มนี่สามดอกครับผม
มีสองดอกเลย
อ๋อ ยังมีจุ่มครับผม
ดอกเดียว
ปลอดสารพิษ ดอกหนึ่งครับผม อีกดอกงามๆ ครับ โอ้โห
เหลือดอกเดียวนี่บ่เนาะ
แม่น คือสิเบิดแล้วเนาะ ดอกเพิ่น <laughs> โอ้ย อ้าว ดอกจานประหารใจ <laughs> บ่แม่นเห็ดเผิ้งเขา ดอกหยังก็แม่นแทบ ดอกกุหลาบบ่แม่น วันนี้เราจะพาพี่พาน้องอวยลงเมือเนาะแม่แทบเนาะ
จ้า
เห็ดกะห่างๆ แน่ละครับผม ทางนี้ครับผม ไข่น้อยๆ ทางพี้ดอกบานเพิ่น ดอกแข็งดีเนาะ เห็ดหน้าขาวน้ำหมอก
น้ำหมอกนะ แต่แกงแซ่บ
ขาอ้วนดอกแข็ง ผมมีแถมดอกหนึ่ง โอ้ ดอกหนึ่ง จุ่มเห็ดตะเลาะ มาพ้อผักเหมือดครับพี่น้อง เอาไปกินกับป่นเนาะแม่แซมเนาะ โอ้ เอา เก็บไปกินกับป่น เดี๋ยวเขาลงไปเบิ่งเห็ดนำทางอีกเฮา ยามนี้ดังเอียดเอียดเอียดเลย กินกับตำบักหุ่ง กินกับข้าวปุ้นซาวพี่น้อง โอ้ย แซ่บ กำลังเริ่มสิป่งครับผม กับป่นปลาป่นกบเนาะแม่แซมเนาะ ลวกพี่น้อง โอ้ย ยำนี่ จนอยากไล่หูเพิ่นดัง โอ้ย ยอดใหญ่ๆ เทิงๆ แม่แซม กองลงมาเลย เอาละ ผักเหมือด ผักเหมือด เบิ่งใกล้ๆ ครับ งามพอดี โอ้ งามคักเนาะ
งาม เป็นตาสมดี
เอาอยู่บ่ งาเทิงหรือพอละ อยู่เทิงบ่ อ้าว งามๆ เลย ไป พอได้ลวกแจ่วแล้ว โอ้ย งามขนาดเลยครับพี่น้อง
ยอดขาวเนาะ
แต่เก่าว่าเฮ็ดหมาดโป่งนี่ เฮ็ดไอ้อิหยังเกาะ เฮ็ดบด บดน้ำหมอกเกิด ปีมันเกิดอยู่ ฝนเพิ่นมาหลาย นี่คือ โอ้ ยอดขาวงามแฮง รุ่นนี้ส้มไปรวย โอ้ย คักแล้ว คักแล้วว่ะ ไปนี่ครับ ไปซื้อข้าวปุ้นมาซาวเนาะแม่แซมเนาะ
แซ่บ
ลวกซาวข้าวปุ้น มาเมื่อยกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาวเพิ่นว่า ยำนี่เอียดอาดเอียดอาด
กินกับซุปเห็ดเนาะ
แม่น ซุปเห็ดบดนี่ก็เข้ากัน บ่มีติล่ะ เห็ดบด ซุป โอ้ โอ้ ตัวผู้ที่งามแฮงเนาะ
ไป ขาวจนโพนเลย
เอาก่อน เอาก่อน โอ้ย เบิ่งยอดเพิ่นงามแฮง แต่ว่าเห็ดกะห่างเนาะแม่แซมเนาะ
ห่างแล้วมื้อนี้หายาก
หายากครับพี่น้อง
มื้ออื่นคือสิ
มื้ออื่นหายาก หายากมื้อนี้
สิถือไว้ให้ งามแฮงเนาะ
เอาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้านนำ
พุ้น สองงาอยู่เทิง
มันก็ปนผู้เฒ่ามากๆ
เก็บเอาเบิดน่ะ
อ่ะ เอางาอะไรก็ งางามแฮง โอ้ หักทวนเลย แฮงหักแฮงแตกเพิ่นนี่ โอ้
งาน่ะ
เพิ่นนี่ก็ยามเพิ่นเกิดเด้ เพิ่นเกิดเนาะ ผักอันนี้ บ่แม่นสิเกิดทุกยามครับพี่น้อง
พุ้น อันนึงเด้อ ละ
ตามฤดูกาลคือกัน เกิดตามฤดูกาล ไป เรียบร้อยแล้วครับผม งามๆ เลย
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง
สุดยอดครับผม เบิ่งผลงานนำกันครับมื้อนี้ เต็มตะกร้าจ้ำบ่ำเลย <laughs> กะต่านี่ครับพี่น้อง นางเอกก็เป็นนางเอกคือเก่าครับพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวสีชมพู นางเอกภูจองเฮาก็สิมีเห็ดระโงกขาว สีแดงครับผม สีเหลือง แล้วก็สิมี
ขาวดิน
ขาวดินก็บ่หลายเนาะ เห็ดเผิ้งเขาพี่น้องก็มีอยู่ครับผม แต่ว่าก็บางไปแล้วครับผม กะต่านี่สิเป็นผักล้วนๆเลยครับผม ผักเหมือดเนาะ ผักเหมือด ผักเหมียดเนาะ กิน โอ้ กินกับป่นกินกับแซ่บพี่น้อง ตำบักฮอกตำบักหุ่ง ลวกกับป่นซาวแฮงสุดยอดครับพี่น้อง ความหมานเฮามื้อนี้ก็เห็ดกะต่าหนึ่ง ผักกะต่าหนึ่งครับผม แต่ว่าเห็ดก็เริ่มห่างก็วายไปแล้วครับผม เห็ดก็เริ่มหายากเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่า <laughs> เห็ดขาวดินก็หม่องละดอกสองดอกครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากเฮาก็ นางเอกภูจองเฮาก็ยังสุดยอดอยู่ครับผม ยังมีพอได้เก็บห่างๆครับผม บ่าวคอนแม่แซมก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
FC ทุกคนทุกท่านครับผมที่เขารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม แม่แซมบ่าวคอนขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานในเด้อครับ ผมบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม